จ๋อ ลิงจ๋อ ไอ้ลิงจ๋อ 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 ไอ้ลิงจ๋อ
ตัวฟ้า
ไอ้ลิงจ๋อไงมารีอย่าบัง ก็ถ่ายลิงจ๋อ
ไข่ต่อต่อต่อ
ลิงจ๋อผัดขนแล้วเริ่มผัดขนแล้ว
ไม่ผัดขน
ลิงจ๋อไง
ต่อ เรื่องเรืออะไร
ลิงจ๋อ ลิงจ๋อลิงจ๋อ
เต็มเลยเนี่ย
ลิงจ๋อลิงจ๋อ
เต็มเลยเนี่ย เต็มเลย
ลิงจ๋อ
ตับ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 
อ่ะอ่ะ ลิงจ๋ออย่ากัดจิ ลิงจ๋ออย่ากัด อ่ะอย่ากัดไอ้ลิง
ที่ไหนดิ
ก็ที่ถ่ายตอนเย็นเนี่ยค่ะ โอ้ย
ใส่เสื้อนี่นะ
อ๋อแรงใจ ที่
อ๋อ
น่ะ
สีขาวกะ
ขาว
หรือว่าเป็นสีนี่
ไหน แสงเฉยๆก็
ใส่เสื้อ
เป็ดเป็นเป็ด
ใช่
หอนจะตายกลายเป็นเป็ด
ยาเป็นเป็ดป่ะ ยาใครเนี่ยยาใคร ยาใครเนี่ย
เอ๊ะ
ของย่าแต่ย่า
ลิงจ๋อ ไอ้ลิงจ๋อ มานี่
ยาก็ทำอะไรอยู่
หืม
ทำรีบมาสิ
ไม่ถ่าย
จะถ่ายจะถ่าย
ถ่ายลิงจ๋อ
ถ่ายไม่ดี
ถ่ายลิงจ๋อ
ถ่ายไม่ดี
จะถ่ายลิงจ๋อ
ถ่ายไม่ดี
ไอ้ลิงจ๋อ
ถ่ายไม่ดี
นี่ไงลิงจ๋อ
จะถ่ายไม่
ไอ้ลิงจ๋อข้างๆ
จะถ่ายไม่
<laughs> หน้าใหญ่มา
ถ่ายไม่ดี
ก น้อย
ถ่ายไม่ดี
ลิงจ๋อหน้าใหญ่มากเลย
ถ่ายไม่ดี
ลิงจ๋อเริ่มผัดขนแล้ว
ถ่ายไม่ดีไม่ได้ปัดขนแล้ว
โอ้ไม่พัดขนเรา
<laughs> ไปที่ผัดขนแล้วเหรอ ลิงจ๋อนี่ไงลิงจ๋อ ไอ้ลิงจ๋อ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 
ถ่ายไม่ดีละถ่ายไม่ดี ถ่ายไม่ดี
เอ้ ยแบบนี้นี่
ถ่ายไม่ดี
จะโยกกะ
ถ่ายไม่ดี
ไม่เรียกงอแง
อ่ะ
ถ่ายไม่ดี
บ๊ายบาย